พิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ จันลอยลูกบอลซอกแขนนะครับ มวลสารก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า จะใช้พระสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกหักเมื่อตอนที่จอมพลประภาสจารุเสถียร เปิดกลุ่มเมื่อปี 2500 นะครับมาเป็นส่วนผสมด้วยนะครับ แล้วก็มีดินกากยายักษ์ ดินกากยักษ์เนี่ย ขึ้นชื่อในการที่จะทำพระปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดของหลวงปู่ทิมวัดช่างให้นะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับก็ยังมีอยู่แถวประจวบแถวชุมพรแถว นี้ก็ยังมีครับ แต่ว่าสุราษฎร์ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมีตรงไหนบ้างนะครับ ยังไม่มีผมก็ไม่ได้ทราบแหล่งข้อมูล สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ เบาเป้แดนสตอกับช่องเช็คอินสตูดิโอ ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปศึกษา เนื้อหามวลสารพระสมเด็จ นะครับ พระสมเด็จทุกยุคนะครับ ทุกยุค ทุก วัดที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านได้สร้างนะครับ แล้วก็ บางครั้งก็จะพาเพื่อนๆวนไปศึกษาพืชสมุนไพรบ้างนะครับ ตามวิถีทางนะครับของคนที่ ให้ความสนใจความเป็น ไทยดั้งเดิมนะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับพระสมเด็จองค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ผมฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่จะลงคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับพระสมเด็จที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้านะครับ พระสมเด็จชุดนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จจันลอย วัดประสาทบุญญาวาสนะครับ สร้างอยู่ในประมาณปี 2505 ถึง 2506 นะครับ ตามประวัติการสร้างนะครับ พระสมเด็จ จันลอยวัดประสาทบุญญาวาสนี้สร้างในปี 2506 พิธีใหญ่มวลสารจัดสร้างสุดยอดนะครับ พระเกจิปลุกเสกเข้มขลังนะครับ เจตนาการสร้าง ก็บริสุทธิ์นะครับ วัดประสาทบุญญาวาสนะครับ อยู่ที่สามเสนนะครับ กรุงเทพซึ่งสร้าง มากมายนะครับ หลายสิบหรืออาจเกือบร้อยพิมพ์ครับ ให้สะสมบูชาพระ เพราะเจตนาการสร้างเพื่อหาปัจจัยบูรณะวัดเนื่องจากถูกไฟไหม้ในปี 2498 ต่อมาพระครูสมุห์อำพลนะครับ เจ้าอาวาสในขณะนั้น จึงบูรณะ วัดขึ้นมาใหม่ ในปี 2505 นะครับ แล้วก็มีการสร้างหลวงปู่ทวดด้วยนะครับเท่าที่ผมจำได้ ตามความต้องการของหลวงปู่ที่มาเข้านิมิต มวลสารที่นำมาจัดสร้างก็สุดยอดเข้มขลัง แม้ไม่ปลุกเสกเช่นเนื้อผงแตกหักชำรุดของสมเด็จบางขุนพรหมเมื่อครั้งเปิดกรุตอนปี 2500 ดินกากยายักษ์นะครับแร่ขี้เหล็กไหลดินกากยักษ์ก็เนี่ยผมก็ชอบมากเลยครับแต่แถวประจวบชุมพรก็ยังเดี๋ยวนี้ก็ยังพอจะหาได้สำหรับดินกากยายักษ์นะครับ รวมไปถึงขี้เหล็กไหลผงพุทธคุณจากเกจิ อาจารย์ต่างๆผงอิทธิเจผงมหาราชผงปัทมังผงดิน ว่านเกสรต่างๆแผ่นโลหะชนวนโลหะเป็นต้น และพิธีมหาพุทธาภิเษก7 วัน 7 คืนโดยพระเกจิผู้เรืองวิทยาคมในยุคนั้น สร้างหลายพิมพ์นะครับมีลูกบอลในซอกแขนเนื้อผง มีลูกบอลในซอกแขน ก็มีเนื้อผงก็มีนะครับอย่างนี้องค์นี้นะครับมีลูกบอลในซอกแขนนะครับ หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อเต๋วัด สามงามพระครู คุณวัฒน์ผู้สร้างพระ บางขุนพรหมปี 09 พระเกจิสายวัดระฆังเช่นหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังและเกจิอีกกว่า200รูป อาทิเช่นหลวงปู่ทิมนะครับ ผมขอวางก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ส่งให้เพื่อนนะครับหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะครับหลวงพ่อคล้ายพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันผมขอเรียกพ่อท่านคล้ายดีกว่าหลวงพ่อดิษวัดปากสะหลวงพ่อน้อยวัด ธรรมศาลาหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอีดหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหลวงพ่อ ท็อปวัดชนแดน หลวงพ่อทิมวัดละหารไร่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงปู่เขียววัดหลงบน หลวงปู่ดูวัดสแกหลวงปู่ศรีวัดสแกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงปู่หินวัดละคัง หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว พระอาจารย์นำวัดดอนศาลาหลวงปู่เสงวัดกัลยาหลวงพ่อธีระวัดป่าเลไลหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งหลวงพ่อบุญมีวัด หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอครหลวงพ่อเหรียญวัดบางระหงหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อคลื้นวัดสังโฆ หลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศ หลวงปู่นอวัดกลางท่าเรือหลวงพ่อผลวัดเทียนดันหลวงพ่อโดวัดมัน นามตูมหลวงพ่อขึ้นวัด ยาน เสนหลวงปู่สุดวัดกาหลงหลวงพ่อเนืองวัดจุฬามณีหลวงพ่อกี่วัดหูช้างหลวงพ่อแก้ววัดช่องลม หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์หลวงพ่อทูล วัดโพนิมิตร เจ้าคุณเจียวัดโพเจ้าคุณประหยัดวัดสุทัศน์หลวงพ่อดีวัดเหนือหลวงพ่อแขกวัดหัวเขาหลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดหลวงพ่อทองสุดวัดสะพานสูงหลวงพ่อมิ่งวัดกอกหลวงพ่อเอี้ยงวัดป่าหลวงพ่อจวนวัดหนองสุมหลวงพ่ออั๋นวัดพระญาติหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ ราธิราชหลวงพ่อสอนวัดสิงห์สางหลวงพ่อแทนวัดธรรมเสนหลวง พ่อเทียนวัดโบสถ์หลวงพ่อนินวัดนครบุรีหลวงพ่อทองอยู่วัด ท่าเสาหลวงปู่บุญดาวัดกลางชูศรีหลวงพ่อเมี้ยนวัด โพกอบเจ้า นะครับอันนี้นะครับอาทิเช่นนะครับโอ้เยอะมากประมาณ200กว่า พระเกจินะครับช่วงเมืองไทยนะครับส่วนพิมพ์นี้นะครับจะเป็นพิมพ์ลูกบอลซอกแขนนะครับ ถ้าเรารู้ไปแล้วว่า ประวัติการสร้างดีเจตนาดีก็คือเพื่อบูรณะวัดนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ผมบอกให้เลยครับมวลสารเนี่ยสุดยอดนะครับดูความเปลี่ยนแปลงในกายภาพครับ ยุบเหี่ยวย่นนะครับมีลูกบอลซอกแขนนะครับพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นิยม นะครับไม่เกี่ยวความหนาความบางนะครับ การปั๊มนะครับ นี้พิมพ์นี้นะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับเพื่อนๆ ยุบแยกย่นนะครับเป็นมวลสารดีนะครับมีดินไก่กระยายักษ์นะครับด้านหลังก็จะเป็นพิมพ์รอยลายนิ้วมือนะครับ จันลอยนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับผมจะ มาทำคลิป สมเด็จ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับแล้วก็จะมีหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น พระจันทร์ลอยนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับลูกบอลซอกแขนนะครับ ดูความแห้งเหี่ยวย่นนะครับเนื้อนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆมวลสารนี่ผมบอกเลยว่าชัดเจนนะครับ มวลสารก็อย่างที่ผมให้ฟังเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็น พิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ จันลอยลูกบอลซอกแขนนะครับ มวลสารก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า จะใช้พระสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกหักเมื่อตอนที่จอมพลประภาสจารุเสถียร เปิดกรุเมื่อปี 2500 นะครับมาเป็นส่วนผสมด้วยนะครับแล้วก็มีดินกากยายักษ์ดินกากยักษ์เนี่ย ขึ้นชื่อในการที่จะทำพระ ปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดของหลวงปู่ทิมวัดช่างให้นะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับก็ยังมีอยู่แถวประจวบแถวชุมพรแถวนี้ก็ยังมีครับแต่ว่าสุราษฎร์ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีตรงไหนบ้างนะครับยังไม่มีผมก็ไม่ได้ทราบแหล่งข้อมูล ดูความเปลี่ยนแปลงในกายภาพนะครับสวยงามนะครับเพื่อนๆ สวยงามเป็นอย่างมากนะครับ ด้านหลังก็เทียบนะครับเนื้อนี้นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราทดสอบแม่เหล็กกันดูเพื่อนๆ เนี่ยเราทดสอบแม่เหล็กกันดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งครับเนื้ออันนี้เบาไปนิดนะครับจริงๆต้องใช้แม่เหล็กที่มีกำลังสูงนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เปลี่ยนกันไปนะครับสลับกันไปนะครับ จากคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามไว้ผมด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ